สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee Fashion ซึ่งเป็นช่องแบ่งปันความรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า และก็การทำแพทเทิร์นนะคะ คลิปนี้จะมาทำเป็นเสื้อ คอกลมแขนกุด มีเกล็ดข้างตัว ซึ่งผู้ชมได้ขอมานะคะ ขอเป็นไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล เมื่อทำเสร็จก็จะได้รอบสะโพก ห้าสิบเอ็ด นิ้ว รอบอกประมาณ สี่สิบแปด นิ้วนิดๆนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ จะสาธิตในผ้านะคะ จะได้เห็นเส้นชัด เส้นด้านบนให้วัดเข้ามาหนึ่งไม้บรรทัด ตีเส้นเลยค่ะ แนวนี้จะเป็นแนวสันทบของชิ้นหน้านะคะ จะวัดกำหนดความยาวที่ หกสิบเจ็ด เซนติเมตรตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ความกว้างของเสื้อซีกเดียว บวกลบคูณหารแล้วนะคะ จะได้ที่ สามสิบ ครึ่งค่ะ ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จุดนี้คือจุดกึ่งกลางหน้า ให้วัดคอลึก สิบสาม เซนติเมตร เส้นข้างคอ สิบเอ็ด ครึ่ง แล้วก็ตีขนานลงมาที่ด้านล่างนะคะ เพื่อที่จะโค้งคอหน้า ตีเส้นเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เพื่อที่จะโค้งได้ง่าย ใครมีปากนกแก้วก็โค้งด้วยปากนกแก้วเลยค่ะ แล้วก็โค้งคอหน้าค่ะ เส้นตะเข็บไหล่ เจ็ดจุดห้า นะคะ กำหนดจุดไว้ค่ะ แล้วก็วัดลง สาม เซนติเมตร จากเส้นข้างคอก็วัดเส้นตะเข็บไหล่ให้ได้ เจ็ดจุดห้า ค่ะ กำหนดจุดไว้นะคะ จุดนี้จะเป็นแนวรักแร้ มุมนี้จะวัดเป็นแนวรักแร้นะคะ วัดลงมา ยี่สิบห้า ครึ่งค่ะ ด้านนี้ก็ยี่สิบห้าครึ่ง ตีเส้นเชื่อมกันเป็นเส้นอกค่ะ ปลายตะเข็บไหล่ ตีเส้นมาที่เส้นอก แล้วก็แบ่งครึ่งค่ะ วัดเข้ามา หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร เพื่อที่จะโค้งรักแร้ชิ้นหน้าค่ะ ตีเส้นลงไปที่ หนึ่งจุดห้า ก่อนนะคะ เพื่อที่จะโค้งเส้นได้ง่าย แล้วก็โค้ง รักแร้ชิ้นหน้าค่ะ โค้งให้เส้นกลืนกันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากเส้นอกนะคะ วัดลงมา ยี่สิบสอง เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ต่อไปก็มาทำแนวเกล็ดกันนะคะ จากจุดอกก็วัดลง ห้า เซนติเมตร จากจุดนี้นะคะก็วัดมาประมาณ สิบห้า เซนติเมตร กำหนดจุดไว้นะคะ เกล็ดกว้าง สี่ เซนติเมตร ทำเกล็ด สิบสองจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ก็ตีเส้นเป็นเส้นเกล็ดค่ะ เส้นเกล็ดจะห่างจากเส้นอก สอง เซนติเมตรนะคะ เก็บเกล็ดก่อนนะคะ เพื่อที่จะตีเส้นค่ะ ชายเสื้อวัดออก สาม เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ตีเส้นมาที่เส้นรักแร้ค่ะ แล้วก็วัดชายขึ้นหนึ่งเซนติเมตร โค้งชายเสื้อให้สวยงามค่ะ ในส่วนของเส้นข้างคอ เก็บคอลงครึ่งเซนติเมตรนะคะ ซึ่งทำทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังค่ะ ตีเส้นใหม่ค่ะ ขอถอดเข็มหมุดก่อนนะคะ ต่อไปก็มาทำชิ้นหลังกันค่ะ ชิ้นหลังวัดความยาวน้อยกว่าชิ้นหน้านะคะ จะวัดลงมา หกสิบสาม เซนติเมตร เพราะว่าชิ้นหลังไม่มีเกล็ดนะคะ ก็วัดลงมา หกสิบสาม เซนติเมตร ความกว้างของเสื้อชิ้นหลัง สามสิบจุดห้า เท่ากับชิ้นหน้าค่ะ ชายเสื้อก็ สามสิบจุดห้า ค่ะ ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จุดนี้คือจุดกึ่งกลางคอหลังนะคะ ให้วัดลง เจ็ด เซนติเมตร เส้นข้างคอ สิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็โค้งคอหลังค่ะ ตะเข็บไหล่วัดออกไป เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร วัดลง สาม เซนติเมตร กำหนดจุดไว้นะคะ แล้วก็จากเส้นข้างคอ วางไม้บรรทัด ให้วัดออกไป เจ็ดจุดห้า เป็นเส้นตะเข็บไหล่ที่ สาม เซนติเมตรนะคะ จุดรักแร้ ยี่สิบห้าจุดห้า ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากเส้นนี้ก็วัดลงมา สิบแปด เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ชายเสื้อก็วัดออก สาม เซนติเมตร จากเส้นตะเข็บไหล่ ตีเส้นขนานลงมาที่เส้นนี้นะคะ แล้วก็แบ่งครึ่งค่ะ วัดเข้ามาครึ่งเซนติเมตรค่ะ ชิ้นหลังจะโค้งน้อยกว่าชิ้นหน้านะคะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ แล้วก็โค้งวงแขนชิ้นหลังค่ะ แต่งเส้นให้สวยงามนะคะ เส้นข้างคอก็กดลงครึ่งเซนติเมตรค่ะ แล้วก็ตีเส้นใหม่ แนวรักแร้ก็ตีเส้นไปชายเสื้อนะคะ ในส่วนของเส้นเอวถ้าจะเก็บเอวนิดหนึ่งก็ได้นะคะ ก็วัดเข้ามานิดหนึ่งค่ะ แล้วก็โค้งเส้นเอวไปที่ชายเสื้อนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบก็ตีเส้นยาวไปเลยค่ะ ทั้งชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังค่ะ วัดขึ้นหนึ่งเซนติเมตร แล้วก็โค้งชายเสื้อใหม่ค่ะ ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังที่ไม่เท่ากันไม่งงนะคะ เพราะว่าเวลาเก็บเกล็ด ก็จะเท่ากันค่ะ ชิ้นหน้าอาจจะ ยี่สิบสองเซนติเมตร เพราะว่ามีเกล็ดด้วย ชิ้นหลังแค่ สิบแปดเซนติเมตร ในส่วนของการทำสาบก็ทำสาบคอ สาบวงแขนนะคะ ซึ่งจะทำเป็นสาบครึ่งตัวก็ได้ค่ะ เวลาวางผ้าชิ้นหน้าก็วางสันทบ ชิ้นหลังก็วางสันทบค่ะ